สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีเพจมิจฉาชีพนะครับนะได้แอบอ้างนะครับแล้วนะครับไปขอเก็บเงินลูกค้านะครับนะถ้าเจอในกรณีนี้นะครับขอให้ FC นะครับอย่าเพิ่งโอนเงินนะเพราะว่าทางเราไม่มีรับเช็คพระเราเช็คให้ฟรีนะครับนะถ้ามีมิจฉาชีพทักไปหาท่าน แล้วบอกว่าเป็นเอลำปางให้โอนเงินนะครับห้ามโอนเงินทุกกรณีนะครับทุกท่านรู้จักผมนะครับจะไม่มีการเสียเงิน ไม่มีการเสียเงินใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับนะก็เดี๋ยวผมให้ทีมงาน insert ขึ้นนะครับนะรูปก็จะขึ้นด้านข้างนี้นะครับนะจะเป็นรูปเหมือนรูปผมนะครับรับเงินนะครับผมจะไม่ส่งรูปอย่างนั้นให้ใครนะครับนะโดยนะครับนะเขาบอกว่าผมรับซื้อแบงค์ของสะสมว่าช่วงหลังๆ คนจะส่งพวกเหรียญกษาปณ์มาพวกพระเหรียญรอห้านะครับนะเราไม่มีการเช็คใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเอาเป็นว่าถ้ามีไลน์อะไรขอเก็บค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับนะของผมใช้ธนาคารเดียวคือธนาคารไทยพาณิชย์ธนวัฒน์สมฤทธิ์ธนาคารนี้ธนาคารเดียวเดี๋ยวให้ทีมงาน insert ขึ้นนะครับนะ เป็นของ เอส ซี บี นี่ธนาคารผมคนเดียวเท่านั้นธนวัฒน์สมฤทธิ์นะครับไทยพาณิชย์ถ้าเป็นธนาคารอื่นห้ามโอนเด็ดขาดนะครับนะแล้วทุกท่านนะครับที่รู้จักผมห้ามโอนเงินให้ผมนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเก็บค่าดูพระอะไรเลยนะครับนะนี่ต้องบอกก่อนเตือนเลยนะครับมี FC หลายคนนะครับอย่างเคสเมื่อวันนี้โดนไปนะครับผมจะบอกผมจะบอกให้เทคนิคของเขานะครับเขาจะให้คุณโอนเงินก่อนค่าเช็คพระเขาจะบอกงี้สองร้อยบาทพอคุณโอนอีกสองร้อยมีค่าขอดูอีกพันห้านะครับนะนะครับจากนั้นก็จะขอไปเรื่อยๆนะครับนะก็ถ้าได้ยังฟังผมอยู่ในคลิปนี้นะครับคนที่ทำนะขอให้เลิกทำซะนะครับนะผมเอาให้ถึงที่สุดจริงๆนะครับนะผมจะตามตัวให้ถึงที่บ้านเลยนะครับนะผมรู้นะครับว่าคุณเป็นใครอยู่แถวไหนนะครับนะตอนนี้ผมใช้ระบบนะครับในการติดตามตำแหน่งของคุณอยู่นะครับนะคุณระวังไว้ให้ดีนะครับนะอยู่ตรงหน้าจอคอมนะครับอย่าเก่งนะครับนะเดี๋ยวได้เจอกันครับขอบคุณครับ